ประกายทองยามค่ำคืนนะคะ ประกายทองวอเตอร์วิวนะคะ นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ นี่คลองสิบกมสี่นะคะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่เป็นบรรยากาศทางเข้านะคะ ท่านใดสนใจอยากได้บ้านในโครงการประกายทองนะคะ ก็ติดต่อคุณตุ๊กได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ นี่ <laughs> นี่นะคะ นะ นี่นะคะ อ๋อเขามี ดีค่ะทุกทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้นะคะ ตุ๊กพามาอัปเดตโครงการบ้านประกายทองวอเตอร์วิวของสิบกมสี่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ เนี่ยด้านหน้านะคะ ห้องนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สวยงามหรูหราเนี่ย นี่ ให้ชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราพาไปอัปเดต สระว่ายน้ำกันต่อค่ะ นี่ พามาอัปเดตบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ท่านใดสนใจบ้านประกายทองนะคะ ก็แวะเวียนเข้ามาชมบ้านมาเลือกซื้อบ้านกันได้นะคะ นี่จำง่ายๆนะคะ เราอยู่คลองสิบฝั่งตะวันตกนะคะ หลักกิโลเมตรนี่เลยปทสามศูนย์สองเจ็ดกมสี่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ คลองสิบฝั่งตะวันตกนะคะ ถ้าเราวิ่ง ขับรถจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามานะคะ เห็นสะพานสีชมพูเนี่ย แล้วเราก็เลี้ยวมาฝั่งนี้เลย ขับมาอีกนิดเดียวนะคะ ก็ถึงกมสี่ตรงนี้เลย นี่พามาอัปเดตบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ นี่ จุดสังเกตง่ายๆนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ประกายทองวอเตอร์วิวคลองสิบค่ะ เดี๋ยวพาไปอัปเดตบรรยากาศของสระว่ายน้ำนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวอัปเดตบรรยากาศของสระว่ายน้ำค่ะสวัสดีค่ะ นี่ด้านนี้นะคะ เป็นบรรยากาศของสระว่ายน้ำนะคะ ขอบคุณค่ะ ทางเข้านะคะ ก็มีรปภด้วยนะคะ นี่ หมู่บ้านปลอดภัยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมมาเลือกซื้อบ้านที่นี่ได้นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาอัปเดตบรรยากาศของคลับเฮาส์ตรงสระว่ายน้ำนะคะ นี่ ตรงนี้ก็มีที่นั่งด้วยนะ บ้านก็สร้างเสร็จ เยอะแล้วนะคะ มีลูกค้าเข้ามาอยู่อาศัยจริงแล้วนะคะ นี่มาดูสระว่ายน้ำอ่ะขึ้นทางนี้ก็ได้ ถ้าเป็นวีลแชร์ก็ขึ้นตรงนี้ได้นะเนี่ย นี่ อันนี้สระว่ายน้ำนะ นี่ นะคะ บรรยากาศ อันนี้เติมน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ เติมน้ำแล้วนะคะ พามาอัปเดตนี่มาดูบ้านกันบ้าง ยามค่ำคืนนะคะ ทุกทีเราพามาดูแต่ตอนกลางวันเนาะรอบนี้เราพามาอัปเดตกลางคืน ถนนในหมู่บ้านนี่กว้างมากนะคะ นี่เมื่อกี้เราให้ดูตรงข้างหน้าตรงถนนที่ติดคลองสิบเนาะทีนี้เราให้ดู พอเราขับรถมาข้างในข้างในโซนนี้จะมีผู้อยู่อาศัยแล้วค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนค่ะ ด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวรถมานะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสวนด้านหน้าเนาะ นี่ เผื่อใครแวะเวียนมาถ่ายรูปเก๋ๆตรงนี้ อ่า นี่นะคะ ถ่ายรูปสวยๆด้านหน้าโครงการ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมมาเลือกซื้อบ้านกันได้นะคะ นี่ มาดู อ๋อพระจันทร์สวยเชียวอยู่ระหว่างบ้านสองหลังสวยงามมากเลย สวยเห็นไหมกึ่งกลางพอดีเลย บรรยากาศยามค่ำคืน น่าอยู่อาศัยมากนะคะ ท่านใดสนใจอยากได้บ้านที่นี่นะคะก็ติดต่อคุณตุ๊กนะคะขอเยี่ยมชมบ้านได้นะคะเรามีบ้านให้ท่านเลือกเยอะเลยนะคะติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้าค่ะขอบคุณค่ะ